เพื่อนๆเบื่อไหมครับกับการที่ต้องพก power bank ไปไหนมาไหนด้วยนะครับยิ่งถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ทั้งหนักแล้วก็ทั้งกินที่ในกระเป๋าด้วยนะครับผมที่ต้องพก power bank ทุกวันนี้ก็เพราะบางทีมือถือเราเนี่ยแบตไม่เพียงพอนะครับไหนจะใช้ถ่ายรูปเล่นเกมเล่นโซเชียลถ่ายไปถ่ายมาบางทีมันก็ไม่เพียงพอในการใช้งานหนึ่งวันนะครับผมแต่ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับถ้าคุณใช้ tecno pova 6 neo ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาให้แบตเตอรี่มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับอะไรจะเยอะขนาดนั้นนะซึ่งวันนี้ผมก็ได้เครื่องมานะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวให้ดูกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับในส่วนของ Full Review เดี๋ยวจะขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องขอไปทดลองใช้จริงๆจังๆก่อนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาแกะกล่องให้ดูน้องเขาก่อนแล้วกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับผมก่อนที่เราจะไป unbox กันนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลหน้ากล่องกันก่อนแล้วกันนะหน้ากล่องเขาจะดีไซน์เป็น character ของตัวละคร Free Fire เนาะแล้วก็เขียนว่า Tecno Free Fire นะครับแปลว่าเหมาะกับการซื้อมาเล่น Free Fire แน่นอนนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับจะบอกว่าเป็น สิบหก แรมนะครับนั่นก็คือแรมแปดกิกนะครับบวก Extended RAM นะครับพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับผมตรงนี้เขาบอกว่า เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับนั่นคือแบตเตอรี่ตัวนี้ซึ่งเป็นจุดเด่นของเจ้า tecno pova 6 neo ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็ยังย้ำอีกนะครับว่า เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็น สามสิบสาม วัตต์ Super Charge นะครับนอกจากแบตเยอะแล้วก็ให้ชาร์จเร็วมาด้วยนะครับต่อมาจะเป็น Dolby Atmos นะครับก็รองรับระบบเสียง Dolby Atmos นะครับแล้วก็ จี เก้าเก้า Ultimate นะครับนั่นก็คือชิปเซตนั่นเองนะครับที่ใช้เป็นส่วนของ MediaTek Helio จี เก้าเก้า Ultimate นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอ่าด้านข้างอันนี้ก็จะมีชิปเซตที่บอกไปแล้วนะครับแบตเตอรี่นะแล้วก็ สามสิบสาม วัตต์นะครับรวมถึงอ่ากล้องนะครับห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับเป็น Camera บวก Light Sensor นะครับผมหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับเป็น Full เอช ดี H Display นะครับโอ้โหแล้วก็นี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับโอ้โหหน้าจอให้ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะแล้วก็ Stereo Dual Speaker นะครับตัวนี้เป็นลำโพง Stereo คู่ด้วยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของข้อมูลหน้ากล่องนะตรงนี้ก็ไม่มีแล้วอ่ะด้านข้างนี้เป็น High Res Audio นะครับแล้วก็ High Res Audio Wireless ด้วยนะครับผมโอเคข้อมูลรอบกล่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยดีกว่าครับอ่ะโอเคครับมาแกะกันเลย นี่อ่ะมาเปิดกล่องด้านในกันเลยนะครับครับนี่อ่ะเดี๋ยวตัวเครื่องนะครับด้านนี้เขาจะบอกสเปคเหมือนที่บอกหน้ากล่องเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะมาดูอุปกรณ์ด้านในก่อนนะครับปึ๊บนี่ด้านในห้อยอะไรมาบ้างนะครับคู่มือแน่นอนนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวพักไว้ก่อนตัวนี้สติกเกอร์นะครับนี่เฮ้ยสติกเกอร์น่ารักดีนะ Tecno Free Fire Pova นะครับแล้วก็อันนี้ Tecno สิบสองบวกหนึ่ง months warranty นะครับผมก็การรับประกัน สิบสองบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ซิลิโคนนะครับ เป็นเคสซิลิโคนใสๆแบบนี้นะครับ เป็นซิลิโคนนะไม่ใช่พลาสติกนะครับ นุ่มๆ ก็นี่ ตัว Super Charge สามสิบสาม วัตต์นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้นะ อันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ นี่ด้านหนึ่ง A ด้านหนึ่ง Type C นะครับผม แล้วก็ ให้หูฟังมาด้วยนะครับ นี่เป็นหูฟังแบบสายนะครับ ตัวนี้รองรับ ตัวแจ็คหูฟัง สามจุดห้า อยู่นะครับผม ก็มีแถมมาให้ด้วย แล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไปต่อนะครับ เดี๋ยวขอเก็บรวบรวบอุปกรณ์เร็วๆสักครู่ นะ แล้วก็เราไปดู ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะครับ นี่พลิกดูด้านหลังก่อนนะ เฮ้ย สวยอยู่นะ อ่ะ เปิดเลยแล้วกันนะครับ แป๊บ โอ้โห เฮ้ย สวยเลยนะ เดี๋ยวขอแกะสติกเกอร์ตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เห็นความสวยงามชัดๆไปเลย อ่ะ โอเค แกะได้แล้วนะครับ โอเค นี่ เดี๋ยวขอแปะไว้ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ย สวยเล่นกับแสงนี่โคตรเท่อะ เป็นแนวประมาณแบบ metallic metallic หน่อย แล้วก็ ผสมกับอวกาศนิดนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าประมาณนี้ ด้านข้างก็จะเป็นวาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลี่ยมๆนิดนึง ช่วยให้จับได้ถนัดมือมากขึ้นด้วยนะ อ่า เรามาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บ นี่มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอไป setting สักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมา อ่า เรียบร้อยนะครับ หลังจากเปิดเครื่องแล้วก็ setting คร่าวๆมานะครับ เรามาพูดถึงสัมผัสแรกกันก่อนเลยนะครับ หลังจากได้จับถือเจ้า tecno pova 6 neo ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือค่อนข้างถนัดมือนะ เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่เขาด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ทำให้จับได้ง่ายนะ แล้วก็โดยส่วนตัวผมชอบดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ที่ขอบข้างเป็นแบบเหลี่ยมๆ แล้วก็เป็น metallic แบบนี้นะครับ ผมว่ามันเท่ดีนะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักก็ต้องบอกว่าไม่ได้เบานะครับ เพราะว่าแบตที่เขาให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์จะให้มันเบาคงเป็นไปไม่ได้นะ ก็ต้องแลกมากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าถือได้โอเคนะ ก่อนจะพูดถึงหน้าจอเดี๋ยวขอไปด้านหลังก่อนนะครับ อ่ะ ต้องบอกว่าดีไซน์สวยเลยนะ ใครที่ชอบแบบแนวอวกาศนะครับ ใครเคยดูหนังอวกาศแล้วก็เห็นประตูบานเลื่อนบนยานอวกาศไหม ก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะครับ เล่นลวดลายแบบนี้เนาะ แต่ว่ายานเขาอาจจะไม่ได้แบบทำเงาอะไรขนาดนี้นะ ก็อันนี้จะเป็นแบบเงาเงาแวววับหน่อยนะครับผม เล่นกับแสงน่าจะสวยมากนะครับ ก็ถ้าเอาไปทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่าเมื่อโดนแสงแดดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้โดนแสงในห้องก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ นี่จุดเด่นของเขานะครับ ใส่มาเป็นสีแดงเลยนะครับ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ นะ ก็แบตเตอรี่จุๆกันไปเลยนะครับผม แล้วก็กล้องนะครับตัวนี้ สอง ตัวแล้วก็แฟลชนะครับผม รวมถึงเบ้ากล้องตรงนี้นะครับ จะเป็นนูนๆออกมานะ ก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราวางไม่ดีเนี่ย แล้วไม่ได้ใส่เคสนะครับ อาจจะเป็นรอยได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเคสที่เขาให้มาก็ถือว่าช่วยปกป้องได้นะครับ ถ้าเอาไปใช้ก็ใส่เคสไว้นะครับ ก็จะช่วยให้ไม่เป็นรอยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลย นี่ พอใส่แล้วเนี่ยนะครับ เห็นตัวนี้เขาจะเป็นขอบ ขอบขึ้นมานะครับ ช่วยกันไม่ให้ กล้องขีดข่วนได้ง่ายนะ อ่า แล้วก็ส่วนอื่นๆด้านหลังนะครับ ตรงนี้ติดรอยนิ้วมือง่ายมาก ติดอีกแล้วนะครับ ถือแป๊บเดียวเอง แล้วก็ลวดลายตรงนี้นะครับ จะเป็นแค่ลวดลายธรรมดานะ ไม่ได้มีเป็น texture อะไรนะครับ สัมผัสเนี่ย มันก็จะลื่นๆไปปกตินะ ไม่ได้มีความขรุขระตามลายเส้น ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มีรูหูฟัง สามจุดห้า ที่เขาแถมตัวหูฟังมาให้ด้วยนะครับผม ทีนี้กลับมาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้เขาให้ขนาดหน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะ แล้วก็ Refresh Rate นะครับ ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ดูการทัชค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ ให้ กล้องหน้ามาที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับผม แต่ว่าติดนิดนึงนะครับ โห ขอบจออาจจะดูหนาไปนิดนึงนะ ก็ถ้าบางกว่านี้ได้จะสวยเลยนะครับผม อ่า ทีนี้ดูหน้าตา ยู ไอ ภายในเล็กน้อยแล้วกันนะครับ นี่ด้านนี้ ด้านขวานี้ก็จะมีเมนูลัดแบบนี้ด้วยนะครับ สามารถเลื่อนใช้ได้นะครับ ปุ่ม Home ปุ่ม Back นะครับ แล้วก็ ลูดลงมาอันนี้เป็น Quick Setting นะครับ ตรงนี้ก็จะมีจับภาพหน้าจออยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็บันทึกหน้าจอได้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะก็ unbox กันไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้พามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยซื้อมือถือเครื่องนึงเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้า tecno pova 6 neo ตัวนี้นะครับ ก็ให้มาครบเลยนะครับ และนอกจากนั้นก็พามาดูหน้าตาของน้องเขาก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงก่อนที่จะเอาไปทดลองใช้จริงๆจังๆนะครับ ก็เดี๋ยวขอเอาไปทดสอบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใน Full Review เจ้า tecno pova 6 neo ตัวนี้นะครับอ่าและในเรื่องของราคานะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้นะ แอบใบ้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยราคาคาดว่าไม่น่าจะเกินความจุแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่ เจ็ดพัน ราคาต่ำกว่า เจ็ดพัน แน่นอนนะครับ เผลอๆ ต่ำกว่า หกพัน ด้วยนะครับ รอลุ้นกันเลยนะครับ สำหรับในเรื่องของราคาในวันเปิดตัวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่ะ วันนี้มาใบ้ให้ฟังประมาณนี้นะ ราคาน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็นำมาฝากกันประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน Full Review นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย